อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการถ้าถามครูนะ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Kru Thai Dialogue ครับ
รายการที่จะชวนคุณครูมาพูดคุยในประเด็นทั่วไปที่อาจจะไม่มีใครเคยถามครูครับขอแนะนำตัวนะครับผมครูมะนาวศุภวัจน์ พรหมตันครับ
ครับและผมครูนัทนะครับ บัณฑิตพันธ์สิริครับ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดตอนแรกกันนะครับ ในการชวนคุณครูมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมที่กำลังทำกันในตอนนี้เลยครับ นั่นก็คือปิดเทอมนั่นเองครับ
และคุณครูที่เราจะมาถามในวันนี้นะครับคือท่านแรกนะครับคุณครูแอมนิธิจันทนูนะครับครูสอนศิลปะการแสดงโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครูแอมครับ
สวัสดีฮะ
ท่านที่สองนะครับ ครูร่มเกล้าช้างน้อยนะครับ หรือชื่อเล่นว่าครูกั๊กนะครับ เป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามครับ สวัสดีครับครูกั๊กครับ
สวัสดีครับครูกั๊กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และท่านที่3ครับครูบ๊วยครูไตรรัตน์ กุยตินะครับครูภาษาอังกฤษจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านนะครับ ที่ยินดีมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ อีกครั้งนะครับ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือปิดเทอมคุณครูทำอะไรครับ ขออนุญาตถามคำถามเพื่อให้เกิดความเข้าใจในวงกว้างก่อนแล้วกันนะครับ ว่า คนทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าคุณครูมีปิดเทอมหรือไม่มีปิดเทอม และถ้ามีปิดเทอมปิดพร้อมเด็กหรือ หลังเด็ก ระยะเวลามันอะไรนะมากน้อยต่างกันแค่ไหน ขอตัวแทนคุณครูสักคนตอบได้ไหมครับ ขออนุญาตเริ่มที่ครูบวยแล้วกันครับ
ได้ครับ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการปิดเทอมนะครับ ก็คือ แบบดูแบบจะได้ดูมีคุณวุฒิอย่างเงี้ยเนาะคือ ผมว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขอถอยนิดนึงนะครับsocial distancing ก็คือครูเรานะครับ ก็ เป็นอาชีพที่น่าอิจฉาเนาะแบบบางคนว่ามันมีปิดเทอมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับ ก็มีครับ แต่ว่าอาจจะแบบ <laughs> ตรงหรือไม่ตรงกับความเข้าใจของบางท่านนะครับ แต่ว่าก็ต้องออกตัวก่อนว่า แต่ละโรงเรียนแต่ละสถานศึกษาครับ อาจจะมีนโยบายหรือว่าแบบลักษณะของงานที่ต่างกันนะครับ แต่ว่า ในฐานะโรงเรียนที่ผมเคยทำงานมาครับ แล้วก็เท่าที่พบมานะครับ ก็ผมคิดว่าก็คือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่าการปิดเทอมของครูเนี่ย เพราะว่าในช่วงเปิดเทอมนะครับ ครูเนี่ยไปโรงเรียนเพื่อดูแลหลายอย่างเนาะก็มีดูแลนักเรียนนะครับ ก็คือ หน้าที่หลักเลยสอนนักเรียน ดูแล นั่นนี่เข้าแถวโฮมรูมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อันที่สองก็ ดูแลพวก โรง นะครับ อันที่สามไปเพื่อกับดูแลตัวเองเนาะลงเวลาทำงานไม่งั้นก็แบบเดี๋ยวจะซวยหยอกหยอกหยอก แล้วก็ บางคนอาจจะไปดูแลหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือ มีน้องหมาน้องแมวที่โรงเรียนไปให้ข้าวให้อะไรเงี้ยก็คือเราไปโรงเรียน ช่วงเปิดเทอมวันหนึ่งเนี่ย ได้หลายงานเลยครับหลายอย่างแต่หลักๆก็คือดูแลนักเรียนแล้วก็ดูแล งานของโรงเรียนครับที่
อืม
ช่วงที่เด็กๆเขาปิดเทอมเนี่ยครับ เด็กๆพอเขาเรียน ครบแล้วเขาสอบเสร็จแล้ว ไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วแต่ทีนี้ครับครูเราก็ยังสมมติเป็นช่วง มีนานะครับเด็กๆไม่ต้อง ครูก็ยังมีงานอยู่นิดนึง ช่วงนี้ก็คือเด็กปิดเทอมแล้วแต่ครูยังไม่ปิดเทอมนะครับ
อืม
ก็คือมีปิดเทอมของเด็กและของครู
ครับ
มาเคลียร์เกรดนักเรียนแล้วก็อาจจะมีพวกงานที่มันต่อเนื่องไปครับอย่างเช่นงานรับนักเรียนงาน รับสมัครเด็กม.1 เคลียร์งบเคลียร์อะไรเงี้ยครับสำหรับ งานบางส่วนอันนี้ก็คือเราก็จะยังไม่ได้ปิดพร้อมนักเรียนครับ ก็คือ
อืม
ช่วงนี้ครับช่วงนี้ผมเรียกว่าช่วงคาบเกี่ยวนะครับไม่รู้ เขาเรียกกันว่าช่วงอะไรนะ
อืม
<laughs> ก็คือเป็นช่วงที่คุณครูเนี่ย ไม่ต้องดูแลนักเรียนแล้วไม่มีนักเรียนมาที่โรงเรียนให้เราดูแลแล้ว
อืม
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังต้องมาอยู่ครับเพื่อทำงาน งานอื่นก่อนให้มันเสร็จให้มันลุล่วงไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะกินเวลาไปประมาณมีนาจนถึงเมษาครับอันนี้คือในปิดเทอมปกตินะครับแล้วก็
อืม
อาจจะมีมาตามคำสั่งเป็นระยะระยะแล้วก็
อืม
พอหลังจากนั้นนะครับคือ หน้าที่ ภารกิจทั้งหมดมันเสร็จสิ้นหมดแล้วอันนี้ผมพูดถึงครูส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีคุณครูบางท่านที่แบบเป็นพวกคุณครูการเงินหรือคุณครูวิชาการหรือบางงานที่แบบจำเป็นต้องไปทำงานอยู่ตลอดอันนั้นก็แบบ น่าชื่นชมนะครับเสียสละมากแต่ว่าคุณครู ส่วนใหญ่ รู้ว่ามีผมคนเดียวไม่รู้ <laughs> ที่แบบ <laughs> ได้หยุดปิดเทอมยาวๆนะครับก็คือ
อ่ะ
ก็ช่วงพอเป็นช่วงเมษาถึงช่วงพฤษภาครับมันก็เป็นช่วงที่แบบโรงเรียนเนี่ยว่างเว้นจากภารกิจต่างๆแล้วก็คือเรา ไม่มีงานที่แบบไม่มีเด็กๆให้ไปสอนแล้วก็พวกงานที่รับนักเรียนหรืองานแบบ ใหญ่ๆของโรงเรียนเนี่ยมันไม่มีแล้วมันก็จะเป็นช่วงว่างของโรงเรียนนะครับก็คือช่วงเดือน เนี่ยครับช่วงประมาณเมษาถึงพฤษภาช่วงนั้นนะครับก็คือเป็นปิดเทอมจริงๆของคุณครูครับก็คือเราไม่มีงานที่ต้องดูแลเด็กไม่ต้องดูแลโรงเรียนแล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ เราว่างแต่ว่าในช่วงที่เราว่างเนี่ยครับเราก็จะใช้เวลาไปทำอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเหมือนกันก็คือมีการ เตรียมการสอนนะครับสำหรับเทอมหน้าพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยครับก็วางแผนออกแบบ การสอนแล้วก็เตรียมที่จะ รับมือกับนักเรียน ต่างๆกันไปครับแล้วก็มีการพักผ่อน ตามอัธยาศัยครับประมาณนี้นะครับ
ครูกั๊กกับครูแอมมีช่วงเวลาคล้ายๆครูบ๊วยไหมครับ ถามครูกั๊กก่อนมีไหมครับในฐานะที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลคล้ายๆกัน
อืม
ช่วงเวลาไปเลี้ยงแมวอะครับ
ครับ ช่วงเวลา <laughs> ช่วงหมายถึงช่วงไทม์ไลน์ประมาณปิดเทอมว่าต้องทำงานถึงประมาณสิ้นเดือนมีนาแล้วก็เมษาก็จะมีช่วงเวลาหยุดพักประมาณนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ประมาณเดียวกันครับประมาณเดียวกันกับที่พี่บวยเล่าเลยครับ
ประมาณเดียวกันนะครับของครูแอมนะครับของครูแอมนะครับ
ของแอมอาจจะปิดเปิดเป็นโรงเรียนสาธิตนะฮะก็จะปิดเปิดพร้อมกับมหาวิทยาลัย
อ๋อครับก็จะถือว่าทั้ง
โรงเรียนจะเปิดเทอมประมาณสิงหาเนาะแล้วก็จะปิดเทอมประมาณพฤษภาโดยปกติ
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงปิดเทอมก็ลักษณะงานจะคล้ายๆที่ครูบวยเล่าเป็นงานฝ่ายต่างๆของโรงเรียนหรือว่าเป็นงานรับนักเรียนเข้าหรือว่าเป็นงานอบรมของครูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าปิดจริงๆเนี่ย มีช่วงที่ดูว่าช่วงไหนงานซาซาแล้วก็จะตกลงกัน
อืม
ในโรงเรียนว่าอ๋อจะหยุดให้ประมาณ รวมวันหยุดแล้วน่าจะประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์อะ
ครับ
ประมาณ
ก็ถือว่ายังถือว่าในทั้ง3ท่านยังมีช่วงเวลาที่ได้หยุดพักนะครับที่ไม่ต้องไปทำงานที่โรงเรียนนะครับดังนั้นก็จะถามต่อว่า
อืม
ทั้ง3ท่านนะครับใช้เวลาในช่วงนี้ครับช่วงที่เราไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปสอนเนี่ยไปทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ส่วนเป็นงานที่ยังอยู่ใน หมายถึงว่าก็ยังเป็นงานโรงเรียนอยู่อะนะแต่ว่ามันไม่ใช่งานสอนเป็นงานอื่นๆเช่นงานที่เกี่ยวกับงานสื่อสารองค์กรอื่นๆหรืองานจะต้องไปดีลกับโปรเจกต์อื่นๆที่เชื่อมโยงกับ
ครับ อืม
คณะศึกษาศาสตร์อะไรเงี้ยครับหรือโปรเจกต์อื่นๆที่เป็นโปรเจกต์พิเศษของโรงเรียนที่อาจจะต้องลงไป
ครับ อืม
มีส่วนร่วมอะไรเงี้ย
ครับคุณบ๊วยครับ
โอ้เห็นน้องกั๊กกับพี่แอมตอบแล้วผมไม่อยากตอบเลยครับรู้สึกเขิน
<laughs>
โอ้เขาแบบมีสาระกันมากเลย
สารภาพมาเดี๋ยวนี้
ครับ
<laughs> ก็ สำหรับผมนะครับก็คือนอกเหนือจากการเตรียม ส่วนใหญ่ก็คือมีเตรียมสำหรับเทอมหน้าบ้างคิดไอเดียแล้วก็อะไรเงี้ยครับว่าจะสอนอะไรยังไงแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ ก็คือใช้เวลาในการ พักผ่อนครับก็คือทำอะไรที่เราอยากทำ
อืมอืม
หนังสือที่ไม่ได้อ่านแบบมันต้องใช้เวลานานๆเนี่ยก็เอามาอ่านช่วง ปิดเทอมเนี่ยครับมันได้อ่าน
อืม
ครับ
ยาวๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หรือไม่ก็ เกมหรือซีรีส์อะไรที่อยากดูอะไรเงี้ยครับก็เอามาดูเป็นในช่วงนี้เลยครับก็คือผ่อนคลายแต่ว่า บางครั้งอะครับอันนี้ไม่ได้แก้ตัวให้ตัวเองนะครับ <laughs> ไอ้พวกสิ่งที่เราทำเพื่อผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนของเราเหมือนกันนะครับก็คือเราได้บางทีเราได้ไอเดียอะไรจากพวกงานอดิเรกพวกนี้แหละครับ
ครับ
อืม
โอเค ครูบ๊วยพูดมาน่าสนใจมากงั้นขออนุญาตถามต่อเลยแล้วกันนะครับว่าแล้วในช่วงที่ ได้ใช้เวลาทำกิจกรรมในช่วงปิดเทอมต่างๆเนี่ยอาจจะ อะไรนะรับงานอื่นๆเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเองบ้างทำกิจกรรมที่ค้างๆหรือภารกิจกับหน่วยงานอื่นๆภายในอะไรเงี้ยนะครับหรือเป็นการพักผ่อนเองด้วยซ้ำ กิจกรรมต่างๆที่ทำเนี่ยมีประสบการณ์อะไรดีๆที่ พอจะเล่าให้พวกเราฟังได้บ้างไหมฮะ ที่ยังคงจดจำมาถึงจนถึงตอนนี้
ใครก่อนก็ได้เลยครับ
เออ
ครับ
ใครก่อนเอาเป็นของครูแอมบ้างแล้วกันครับ
อืม จริงๆทำเยอะอะฮะ <laughs> จริงๆเอาจริงก็คือเหมือนจะไม่ได้ปิดเทอมแหละแต่หมายความว่า
อืม
มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ว่างมากขึ้นเช่นอาจจะว่างแค่ครึ่งวันเช้าหรือว่างครึ่งวันบ่ายอะไรเงี้ยทั้งๆที่เวลาเปิดเทอมตอนที่ มีการเรียนการสอนเนี้ยเราอาจจะไม่ว่างทั้งวันอะไรเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะว่างทั้งวัน
อืม
อะไรบ้างเหรอที่ประทับใจ
อืม
ก็เยอะนะ <laughs> เพราะว่ามันทำเยอะเช่นสมมุติว่า เวลารับนักเรียนใหม่มันก็จะมีโครงการที่จะต้องไปทำเกี่ยวกับ ผู้ปกครองเกี่ยวกับนักเรียนที่เพิ่งเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วมันก็จะได้เห็นทุกปีได้เห็นชื่อว่ากิจกรรมครอบครัวสาธิตนะฮะก็จะเห็นเด็กๆ ที่มาใหม่เห็นผู้ปกครองที่มาใหม่ที่เขา เริ่มต้นอะไรบางอย่างมันก็จะมีเรื่องทั้งเคสเด็กเป็นเด็กพอเด็กเข้าใหม่ปุ๊บก็จะมีเคสเด็กโอ้ยเด็กคนนั้นเป็นอย่างนั้นเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้เฮ้ยคนนี้ตรงไหนทำไมเป็นอย่างนี้ว่าตอนทำกิจกรรมเป็นแบบนี้ก็
อืม
เหมือน ที่ชอบก็คือชอบเคสเด็กนี่แหละเวลาเรามาคุยเคสเด็กกันเป็นเด็กใหม่ๆที่เจอก็จะรู้สึกว่า เดี๋ยวตอนจัดห้องเนี่ยจะต้อง concern เรื่องอะไรบ้างไม่เอาคนนี้อยู่ด้วยกันคนนี้อย่าไปอยู่นี้อ๋อครูประจำชั้นเนี่ยคนนี้ต้อง
อ๋อ
match กับคนนี้เลยเพราะว่ามันต้องดูได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
เราว่าจริงๆมันมีหลายส่วนมากหรือแม้แต่ ผู้ปกครองเงี้ยแล้ว เดี๋ยวเปิดเทอมจะทำไงวะผู้ปกครองเยอะจังเลยคนนี้เยอะพูดอะไรไม่รู้เรื่องคนนั้นก็โอ้โหดูให้ความร่วมมือมากเงี้ยมันเหมือนเป็น มันก็เป็นช่วงปิดเทอมแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เตรียมเปิดเทอมสำหรับเด็กๆและผู้ปกครองซึ่งเขามาไม่ได้ทุกวันแต่ว่าเราอาจจะต้อง
อืม
standby เตรียมงานเนี้ยอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ทั้งวันก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนี้ชอบในการ
อืม
รู้เคสใหม่ๆเช่นเคสนักเรียนแล้วก็เคสผู้ปกครองเคสผู้ปกครอง
อืม โอเค
ประมาณนี้
ก็คือใช้ช่วงเวลานี้ในการทำความรู้จักกับนักเรียนใหม่แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
มาที่ครูบ๊วยแล้วกันนะครับ
ครับดีเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวลืมอะไรดีๆ <laughs> ก็คือ ผมนึกได้พอดีว่าแบบเฮ้ยทำอะไรดีๆเหมือนกันช่วงปิดเทอมเนี่ย
ครับ
ก็คืออย่างล่าสุดเลยนะครับของผม
ที่พูดมาก่อนหน้านี้คือไม่ดีเหรอครับ
ก็ดีแต่ไม่
ดี
อ๋อ
ดีขนาดนี้
อ๋อโอเคโอเคครับ
ผมนี่ลุ้น
ครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเนาะตัดแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์กับพิธีกรข้างหลังไมค์ก่อน
<laughs>
ก็อย่างล่าสุดนะครับช่วงปิดเทอมยาวเมื่อกี้ครับผมก็ได้ความ
ครับ
ว่างแล้วก็อยาก จะทำอะไรที่แบบ มีประโยชน์ดีๆเงี้ยผมก็ไปสร้างกลุ่มติวฟรีออนไลน์นะครับชื่อ
อืม อ๋อ
ติวไส้แตกนะครับก็คืออันนี้
อยู่ไส้แตก
เดี๋ยว
ก็คือ
หน้าติวมาก
คือติวไปกินไปครับครูก็
อ๋อ
อื
ไส้แตก
ม
ครับเด็กเด็กตอบคำถามไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็แบบ
อืม
ต่อยเด็กไส้แตกไม่ใช่นะครับ ก็ มีโครงการติวออนไลน์ก็คือ ชักชวนเด็กๆเนี่ยครับที่เขาอยู่ม.5จะขึ้นม.6หรือไม่ก็ม.4 ขึ้นม.5ครับก็
อืม
มาติวครับก็คือเป็นติวพวกข้อสอบเลยเพราะว่า ในห้องเรียนนะครับก็คือบางครั้งเราไม่ได้เน้นข้อสอบขนาดนั้นเนาะมันก็มีตัวชี้วัดอื่นหรือเราอยากจะให้เด็กเขาได้ฝึกทักษะนั่นนี่มากกว่าเลยครับมันการแบบติวยัดข้อสอบไปเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเราก็เลยถือโอกาสช่วงนี้แหละครับก็คือให้เด็กเด็กขึ้นม.6
อืม
แล้วก็เด็กขึ้นม.5 เนี่ยเขาได้เตรียมความพร้อมครับ ก็เลยใช้การติวเนี่ยครับก็คือเหมือนเป็นการได้ฝึกการสอนออนไลน์ของผมไปด้วยในตัวเลยนะครับก็คือเราใช้โปรแกรม Zoom สอนแล้วก็สอนใช้พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยครับก็ เด็กเด็กๆเขาก็ให้ความสนใจดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ได้เห็นเด็กเพราะอันนี้เป็นเด็กใครเข้ามาติวก็ได้เงี้ยครับเราก็เลยได้รู้จักเด็กๆในโรงเรียนเราที่แบบเรายังไม่เคยสอนนะครับ ก็ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆ เขาให้ความสนใจดีมากครับดีกว่าที่คิดไว้ครับก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งเราไม่ได้บังคับครับคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เขาอยากจะมาจริงๆเลยครับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ค้นพบเพชรเม็ดงาม หลายเม็ดเหมือนกันโอ้โหพร้อมเจียระไน ตอนเปิดเทอมโอ้ยผมพูดดีจัง นะครับ
อืมพ่อพระมากๆนะครับสมกับ background ที่เซตมา
เออ โอเคครับ
คุณกั๊กล่ะครับผม
ครับไปที่ครูกั๊กบ้างครับ
ได้ครับ
น่าจะมีอะไรดีๆสนุกสนุกเยอะครับครูกั๊ก
ก็เป็นเรื่องของการรับความรู้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเฟส2ของที่คณะ
อ่า
ครุศาสตร์ที่จุฬาทำก็คือจะแบบเขามีวงคุยกันมาก่อนทำเวิร์กช็อปกันมาเดือนนึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบตามเข้ามา
ครับ อืม
เรารู้สึกว่าเราไปตามดูคลิปวิดีโอต่างๆ ที่อาจารย์เขาพูดถึง learning contract ก็คือสัญญาแห่งการเรียนรู้อะไรเงี้ย จริงๆผมเคยเรียนมาแล้วนะ แต่ผมลืมมันไปเลยอะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ
อืม
formative assessment ก็คือการประเมินผู้เรียนแบบ ที่ดูการพัฒนาอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเอามาทำต่อ
ครับ
แล้วก็มีพวกแบบเครื่องไม้เครื่องมืออย่าง Edpuzzle อะไรเงี้ย เราก็ตามหามานานเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนแบบได้มาฟังเลยว่าเอ้ยมันดีจังเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอากลับไปทำ
ครับ
ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าได้มาแล้วก็อยากเอามาทำต่อ ไม่รู้ว่าผมสามารถแชร์อันนี้เลยได้ไหมว่าแบบจากที่ได้ฟังมาแล้วเนี่ย ผมเอาไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย หรือว่ารอไว้เป็นหัวข้อถัดไปดีครับ
ได้เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสคงได้ชวนครูกั๊กมาคุยเรื่องประเด็นนี้ต่อนะครับ
ได้เลยครับ
ครับ
เมื่อกี้จริงๆแล้วจากประสบการณ์ที่แชร์เนี่ยอันนี้ตอนแรกแค่อยากถามว่าอะไรนะประสบการณ์ที่ได้มีประสบการณ์ที่น่าสนใจที่รู้สึกประทับใจโดยทั่วไปบ้างไหมคราวนี้อยากจะขออะไรนะสโคปลงมาให้แคบลงมากว่านี้นิดหนึ่งมีประสบการณ์อะไรที่ได้จากการไปทำกิจกรรมช่วงปิดเทอมแล้ว มันมีผลต่อการทำงาน
อืม
ทั้งในระดับห้องเรียนก็ได้หรือทั้งในระดับ การทำงานร่วมกับผู้อื่นในโรงเรียนก็ได้จริงๆหลายๆท่านก็พูดออกมาแล้ว มีใครอยากพูดเพิ่มเติมไหมครับ
งั้นผมตอบไปเลยก็ได้ครับนิดนึงรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ได้มามันเอามาจัดระบบชีตที่เรามีอยู่อะครับให้มันฟังก์ชันกับตอนนี้มากยิ่งขึ้น
เชิญครับ
ผมสามารถแชร์หน้าจอได้ไหมครับ
น่าจะได้นะ
แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้เห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้ชีตโอเคยังทำไม่เสร็จนะครับ
อ๋อ
<laughs> ก็โดยปกติผมก็จะมีเป็น QR code เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือให้เด็กสแกนแล้วก็เข้ามาเรียนจากตรงนี้ได้เลย เมื่อก่อนอะทำใน
อืม
Google Classroom ครับแล้วก็รู้สึกว่าเด็กอะ เข้าลำบากกว่าจะเข้ารหัสนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ทำเป็น
อืม
QR code เอาไว้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชีทที่ทำคำอธิบายไว้มันก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิชาขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นคำพูดที่เราจะใช้อธิบายเด็กแล้วก็มาถึงในส่วนของพวกแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยครับเราจะจัดเลเวลเอาไว้
อืม
คือตอนนี้อันนี้คือสิ่งที่ได้มาจากตอนที่ผ่านจากวงคุยตรงนั้นอะว่าเอ้ยจริงๆเราควรจะต้องคัดเนื้อหาบางส่วนเพื่อให้เด็กอะครับเขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยจริงๆฉันเอาแค่นี้พอละ
ครับ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นเลเวล1ก็คือขั้นพื้นฐานทุกคนต้องทำได้
ครับ
ผมก็จะเขียนไว้แล้วก็ มันจะมีถึงเลเวล
ก็ถือว่าครูกั๊กใช้ช่วงเวลานี้นะครับที่เป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปไม่ใช่ไปอบรมความรู้เกี่ยวกับ การสอนแต่ว่าไปเปิดวงคุย
ครับ
เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงการสอนของตัวเองถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
ก็จะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆจากการไป พบเจอคนอื่นๆเพื่อนร่วมอาชีพอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้ช่วงปิดเทอมนะครับไปทำอะไรแบบนี้นะครับ
นั่นแหละ
ครูบ๊วย
ทีนี้มาสู่ ครับ
ขอฟังครูบ๊วยผู้เป็นพ่อพระนิดนึงได้ไหมฮะ
ผมก็ใช้ช่วงนี้นะครับไป เข้าป่านะครับวิปัสสนากรรมฐาน <laughs> ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับก็คือเนี่ยครับผมช่วง ปิดเทอมนะครับก็ คล้ายๆไม่รู้คล้ายน้องกั๊กไหมแต่ก็ ย้อนไปเรื่องเดิมอะครับที่ผมติวเด็กอะครับก็คือเราติวช่วงนั้นก็สนุกสนุกลองติวเด็กแต่พอได้ลองจริงๆอะครับมันก็ได้มีการฝึกทักษะการใช้พวกสื่อออนไลน์พวกการใช้สื่อต่างๆการหยิบนั่นหยิบนี่มาใช้ครับพอเราได้ลองบ่อยๆเข้าเราก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เราก็จะมีทักษะแล้วครับว่าหยิบใช้ไอ้ตัวไหนกับกิจกรรมไหนแล้วมัน work เนื้อหาไหนดึงมาตอนไหนอะไรเงี้ยครับก็คือถือว่าการเหมือนเราได้ซ้อมสอนนะครับช่วงนี้แล้วก็ทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้นครับประมาณนี้ครับ
ครับ มีแบบปิดเทอมอยู่แล้วโดนเรียกตัวไปที่โรงเรียนไหมครับครูแอมมีบ้างไหมครับ
เรียกตัวเองไปเพราะว่างานไม่เสร็จ <laughs>
เรียกตัวเอง อยู่ตลอดใช่ไหมครับครูบ๊วยมีไหมครับมีแบบ
จริงๆงานที่มันแบบว่ามันงอกขึ้นมาหรือว่ากิจกรรมที่เราสนใจอ่ะจริงๆมันไม่ได้ทำเฉพาะปิดเทอมนะพอพูดเรื่องปิดเทอมมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำต้องปิดเทอมเท่านั้นถึงทำเปล่ามันทำอยู่ตลอด
ครับ อืม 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 ครับ
แค่ตอนปิดเทอมมันอาจจะมีเวลาว่างบางส่วนที่มากขึ้นให้ไปลองโฟกัสกับไอ้งานที่เข้ามาอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นเราคิดว่า ครูแต่ละคนมีสิ่งที่เราสนใจ อยู่พอสมควรแหละอย่างน้อยเสาร์อาทิตย์เขาก็สามารถสวอปตัวเองไปทำได้นะ
ครับเราคงจะไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้นะครับก็คือช่วงปิดเทอมในช่วงนี้ครับ
อืม
มันมีอะไรที่แตกต่างจากเทอมก่อนๆบ้างนะครับ
อืม
ถามครูแอมก่อนเลยครับ
ช่วงนี้ มีมากๆเลยเพราะว่า ไองานที่เคยสนใจเช่นอบรมครู ละครที่เคยไปทำหรือว่ากิจกรรมที่ไปรับจ็อบเองทำเป็นฝึกอบรมเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยก็จะอะไรที่เจอกันก็จะโดน
อืม
cancel หมดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่างานงอกใหม่ๆมันก็จะกลายเป็น ไออะไรอะจัดกระบวนการก็จะกลายเป็นออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วมันเหนื่อยกว่าเดิมมากหลายเท่าอะไรแบบเนี้ยหรือแม้แต่
อืม
ครับ
ต้องไปร่วมเป็นภาคีกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ในการผลิตรายการสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น
ครับ
อีกอันหนึ่งที่เป็นก็ จริงๆยากกว่าเดิมอีกนะ <laughs> ยากกว่าเดิมอีกเพราะมันเป็นอันที่เราไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมาที่ครูบ๊วยบ้างครับปิดเทอมนี้ต่างจากเทอมก่อนๆยังไงบ้างครับ
อืม
อันแรกก็น่าจะเป็นระยะเวลานะครับเพราะว่ามันนานแล้วก็ความรู้สึกของปิดเทอมครับความรู้สึกนะครับก็คือช่วงปิดเทอมก่อนๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วชีวิตเราเป็น
ครับ
routine แล้วเอ้ยปิด
อืมอืม
ตอนนี้เดี๋ยวก็เปิดอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยทำตัวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้ครับมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนมาด้วยแล้ว
ครับ อืม
ฉันต้องทำอย่างไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับต้องทำอย่างไรต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวเพิ่มไหมแล้ว
อืม
ครับ
สถานการณ์มันจะเป็นยังไง อย่างของผมนะครับก็คือตอนแรกมีโครงการจะพานักเรียนไป
อืม
ทัศนศึกษาข้างนอก
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่ามันช่วงคาบเกี่ยวช่วงเขาปิดแล้วเราก็เลย เลื่อนตั๋วไปก่อนแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงเราจะต้องแคนเซิลหรือเราจะพาเด็กไป
อืม
อะไรยังไงครับมันก็คือมีเรื่องของความไม่แน่นอนด้วยมันเป็นหนึ่งคือมันนานกว่าเดิมสองมันมีความไม่แน่นอน
ครับ
อืม
สามก็ มันมี เขาเรียก new normal ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ขอโทษครับ new normal ใช่ไหมครับ new normal <laughs> ก็คือเราก็ต้อง
<laughs>
เนี่ยครับมีอะไรใหม่ๆอย่างเช่น
อืม
เกียรติบัตรออนไลน์ใช่ไหมก็จะเป็นกระแสเห็นน้องคุณครูหลายคนบางคนได้มา 200-300 ใบแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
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 ก็คือรู้สึกว่ามันมีสิ่งใหม่ๆที่มันเป็น ทักษะเป็นเทรนด์เป็นอะไรใหม่ๆที่เราต้องศึกษาแล้วเราก็ต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นครับการสอนการใช้สื่อการสอนออนไลน์ที่ตอนแรกเราใช้แค่ช่วยเสริมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องฝึกให้มัน คล่องให้มันเพราะเราจะต้องใช้มันเยอะขึ้นนะครับก็ต้องใช้มันให้ดียิ่งขึ้นก็ประมาณนี้ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องเตรียมปรับตัว
ครับ
อืม
เพื่อเข้าสู่เปิดเทอมครับมันมีอะไรที่เราต้องเตรียมตัวมากกว่าเดิมครับ
ครับ
ครับครูกั๊กครับ
โคตรว่างเลยครับ
ว่างเลยครับ
<laughs>
เขียนแผนให้หน่อย
ประชดใช่ไหมประชด
คือถ้าเกิดแบบพูดถึงในเรื่องของการเตรียมตัวคือผมมาโชคดีที่อย่างเมื่อกี้ที่เห็นชีทใช่ป่ะครับคือคลิปวิดีโอมันทำไว้แบบ
ครับ
3-4 ปีแล้วอะไรเงี้ยคือมันแค่จัดกระบวนการบางอย่างแค่นั้นเอง
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เคว้งอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นครูม.4 ครับ มันทำให้แบบเรายังไม่มีเด็กอ่ะคนอื่นเขายังไปเยี่ยมบ้านแล้วเจอเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่านักเรียนของเราเป็นใครเราไม่มีเวลาที่จะเริ่มเตรียมตัวกับเด็กของเราอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราเคว้งกว่าม.อื่นม
อืม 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 ครับ อืมอืม
.2 ม.3 ม.5 ม.6 เขาเจอเด็กละแต่เรายังไม่
ซึ่งอันนั้นเขาก็ต้องไปติดตามเด็ก
อืม
ในการเรียนออนไลน์ด้วยถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีไปเยี่ยมบ้านเด็ก
อืม ครับ
2-3 คนก็ขอบคุณเด็กมากพาหลงบ้านตัวเองงงมาก
ก็เรียกว่า
บ้านอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับก็เรียกว่าเทอมนี้มีเวลาปิดนานขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้สบายขึ้นมีอะไรให้ต้องลองทำมีอะไรใหม่ๆให้ทำอีกเยอะเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้ผมเรามาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็เลยอยากจะขอให้คุณครูทั้ง3ท่านได้ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้สักเล็กน้อยสั้นๆนะครับว่าการมุมมองอะไรที่น่ามีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้างจากประสบการณ์ที่ได้เป็นครูของตัวเองมานะครับมีทั้งเปิดเทอมปิดเทอมและอยากจะฝากอะไรให้กับ
ครับ
ผู้ชมวงกว้างได้รับรู้บ้างครับ ขอครูบ๊วยแล้วกันครับ
<laughs> โอเคนะครับ ก็คืออยากจะฝากเรื่อง ปิดเทอมนะครับเปิดเทอมที่เป็นประเด็นของเทปวันนี้นะครับ ก็คือ อยากจะบอกว่าช่วง ที่เปิดเทอมปิดเทอมอะครับครูเราก็ได้มีเวลาที่พักผ่อนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งการทิ้งงานเลยครับ เราก็ยังมีการทำงานเราอยู่ครับ ก็คือแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนครูครับ หลาย ๆ ท่าน อย่างผมเนี่ยสบายแต่ว่าเพื่อนครูหลาย ๆ ท่านนะครับเขาไม่ได้มีปิดเทอมครับ ก็อยาก เป็นกำลังใจว่า ก็สู้ๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันก็เป็นประโยชน์ให้กับเด็กกับอะไรเงี้ยครับ ก็คือ งานก็ คือฝ่าย ทุกฝ่ายมันต้องช่วยกันเงี้ยครับ ก็คือก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมช่วยเป็นกองเชียร์ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ไป
ครูกั๊กครับ
ครับผม ก็ ทิ้งท้ายอะไรที่เกี่ยวกับการปิดเทอมใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆปิดเทอมที่ผ่านมาเรามีเวลาเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้กลับมานั่งทบทวนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเรียนรู้มันเป็นของใครมันเป็นของครูมันเป็นของเด็กหรือว่ามันเป็นแบบร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนตัวผมค้นพบว่าจริงๆแล้วมันคือร่วมกันระหว่างครูกับผู้เรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ได้กลับมาทบทวน มุมมองทางการศึกษา ที่เราเคยรู้เนี่ยครับกลับมามองใหม่อีกรอบนึงว่าเฮ้ยตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติเนี่ย เราจะใช้การจัดการศึกษาแบบไหนเข้ามาช่วยได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็แล้วก็แค่มองการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นตัวนำเนี่ยผมว่าสิ่งอื่นมันจะค่อยๆตามมาเหมือนที่เข้าไปดูในคลิปของเฟสหนึ่งที่เขาคุยกัน ที่คณะครับว่าจริงๆแล้ว เราต้องออกแบบการเรียนรู้ แล้วก็ดูที่สิ่งที่เราต้องการจะคุยกับเด็กให้เรียบร้อยก่อนไอ้พวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมาที่หลัง ก็อยากให้คุณครูไม่ต้องไปกังวลกับเครื่องมือมากแล้วก็กลับมาตั้งเป้าว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้ของเรามันคืออะไรคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะช่วยคุณครูได้ครับ
ครับ หล่อมากครับ
ครับ
ครับสุดท้ายครับครูแอมครับ
ครูแอมครับ
อาจจะไม่ได้ฝากแต่อาจจะมันมีข้อสงสัยเกิดขึ้นว่า
อืมอืม
เทอมนี้เราปิดเทอมนานมากเลยเนาะแล้วก็ เด็กๆก็ได้หยุดนานมากอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่ในทางตรงกันข้ามกันคุณครูกลับอาจจะต้องเตรียมอะไร ใหม่ๆแล้วก็กลับไปสู่ การเรียนรู้ที่จะทำให้เด็กเรียนให้ได้ในสภาวะที่มันไม่ปกติแบบเนี้ยมันก็เลยมีโจทย์ว่าเอ๊ะตกลงจริงๆแล้วต้อง มีการปิดเทอมไหมอะไรเงี้ยหรือการปิดเทอมต้องมีหรือเปล่าหรือว่า
อ่า ครับ
ถ้าเด็กสามารถออกแบบการปิดเทอมได้เองว่าเขาจะเรียนแค่นี้แล้วเขาจะปิดเทอมแค่นี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือ
อืม
อืม
แล้วมันก็เลยคิดต่อไปว่าแล้วมันก็เลยกลับไปที่โรงเรียนว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นครูมีหน้าที่อะไรอ่ะครูมีหน้าที่อะไรเพื่อทำให้เด็กถ้าสมมติเด็กออกแบบการปิดเทอมได้ ครูมีหน้าที่อะไรก็กลับไปถามโรงเรียนว่าแล้วโรงเรียนต้องมีหน้าที่อะไรอ่ะแล้วคนที่จะให้การศึกษากับเด็กในประเทศเนี้ยเขาต้องมีหน้าที่อะไรหรอถ้าสมมติวันนึง
ครับ อืม
เรื่องปิดเทอมหรือเปิดเทอมมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะแต่มันเป็นประเด็นว่ายูอยากจะเรียนรู้อะไรแล้วยูตั้งใจว่ายู ตั้งใจว่ายูจะเก่งอะไรอ่ะสมมตินักเรียนคนนึงเกิดมาแล้วก็มีโอกาสให้เขาเข้าถึงการศึกษาแล้ววันนึงเขาได้ถามตัวเองหรือเขารู้ตัวเองว่า
อืม
เขาจะเก่งอันเนี้ยแล้วเขาก็ทำให้อันเนี้ยเขาก็ไปสู่อันเนี้ยแล้วเขาออกแบบการปิดเทอมของเขาได้เองเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนั้นคงสนุกเนาะเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นได้เด็ก
อืม
ครูคงต้องถามตัวเองเหมือนกันว่าแล้ว ครูทำหน้าที่อะไร
อืม
อืม
แล้วโรงเรียนทำหน้าที่อะไรอะไรเงี้ยครับก็ ไอการปิดเทอมนานๆเนี่ยก็เลยทำให้มันมีคำถาม แปลกๆไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมแต่ว่าเราคิดว่าไอสภาวะการปิดเทอมแบบเนี้ยที่มันต้องปิดก่อนปิดนานปิดเพราะว่ามีโรคระบาดปิดเพราะว่าเป็นสถานการณ์ไม่ปกติอย่างเงี้ยมันอาจจะต้อง
อืม
กลับไปที่ทุกคนน่ะทั้งคนที่เป็นครูหรือคนที่เป็นเด็กนักเรียนด้วยว่าจริงๆแล้วเฮ้ยแล้วตกลงการเรียนรู้ที่แท้จริงคืออะไรวะแล้วปิดเทอมเนี่ยเกี่ยวอะไรกันไหม
ครับ อืม
อะไรประมาณนี้ฮะแล้วมีเวลามากขึ้นในการอยู่กับตัวเองหรือมีเวลามากขึ้นในทำสิ่งที่ตัวเองสนใจมันดีไหมแล้วการไปโรงเรียนมันยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มันเกิดเป็นคำถามมากกว่า ประมาณนี้ครับ
ก็เป็นการทิ้งท้ายคำถามที่น่าสนใจนะครับจากครูแอมนะครับก็ ช่วงนี้ถือว่าเรามีเวลาปิดเทอมเยอะเนาะมีเวลาคุยกับตัวเองเยอะก็ลองกลับมาตั้งคำถามนะครับก็ทั้ง3ท่านก็แสดงให้เราเห็นว่าครูแต่ละที่นะครับแม้จะเป็นครูเหมือนกันแต่ก็มีช่วงเวลาในการปิดเทอม
ครับ
ช่วงเวลาที่ทุกคนไปทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจต่างกันนะครับก็ขอบคุณทั้ง3ท่านที่วันนี้ได้แลกเปลี่ยนกับพวกเรานะครับ
ครับผมก็ต้องขอในขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ ยินดีมาร่วมพูดคุยกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทปแรกในตอนแรกนะครับของรายการถ้าถามครูนะในวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่า
และหากใครที่ดูรายการนี้แล้วสนใจนะครับฝากกดไลค์เพจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับรวมทั้งใน YouTube นะครับ Channel ถ้าถามครูนะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็รายการของเรานะครับจะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับและนอกจากนี้เรายังมีการนำข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษานะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศผ่าน Facebook อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ตอนที่2ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ